ขอเสียงตบมือต้อนรับแผนกคอมพิวเตอร์ครับ
สบายดีบ่ บ่ได้พอกันโดน หายเจ็บหายจน ทุกคนเป็นจังใด ถามข่าวด้วยฮักคือทอดและห่วงใย คือฮอดจังใด ก็ให้อยู่ดีมีแหงเด้อก็ให้อยู่ดีมีแหงสบายดี ข่อยและทีมงานเหลืองอีหลามนะคะ มาจากแผนกคอมพิวเตอร์วันนี้เขาสิมาแสดงทั้งแบบไทยแท้และก็ไทยอีสาน กว่าที่มาถึงมือนี้ได้ต้องขอขอบคุณทางคณะผู้บริหารของวิทยาลัย E.TECH ที่เปิดโอกาสให้เราได้ขึ้นมา และที่สำคัญต้องขอขอบคุณหัวหน้าภาคคอมพิวเตอร์ธุรกิจ อาจารย์แผนกคอมพิวเตอร์ทุกผู้ทุกคนที่ให้กำลังใจและเชียร์ที่สำคัญขอเสียงแผนกคอมพิวเตอร์เลยค่ะ เป็นยังไงแผนกคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้หนาผู้ใดเด้อค่ะเด้อ หน้าตาอาซีอินเตอร์เต้นจังใดกับ สำนึกรักบ้านเกิดเนาะค่ะเนาะเป็นคนเชื้อสายเวียดนามเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่ไกลลาว เปิดถ้วยกันเด้อจำเนื้อบ่ได้ ซันค่ะซัน อิ่มอุ่นโอบอ้อมรักจากแม่หลวงไทยทั้งปวงซึ้งเมตตาได้อาศัย 80 ปีที่พระองค์ทรงห่วงใย งานโลหิตก้าวไกลพระบำเพ็ญ หยาดโลหิตของท่านนั้นเปี่ยมค่า สร้างศรัทธาชุบชีพชนพ้นทุกเข็ญ สร้างเสริมบุญต่อชีวิตจิตร่มเย็นถวายเป็นกุศลแด่พระแม่ไทย อาบกิน ดูนิยามแหล่งทรัพย์สินแผ่นดินทอง คือตำนานความอุดมสมบูรณ์สิน แม่แห่งแผ่นดินท่านห่วงไว้ให้ไทยพอง ทั่วคุ้งน้ำเป็นปูเป็นปลาข้าวในนาเป็นเงินเป็นทองสมจิตปองของชีวันกันสืบไป
ครับ ตบมือนิดนึงครับตบมือนิดนึงฮะ จบเนี่ยครับมีอะไรโชว์ต่อฮะ ในปีหน้าขึ้นมา3คนก็พอครับ อาจารย์พอสมาคนเดียวก็คะแนนมาล้นหลามแล้วนะฮะ นี่อาจารย์พอสบอกว่าเก็บสเต็ปไว้รอบชิงอีกชุดใหญ่นะฮะ ถ้ามีโอกาสได้เข้ารอบชิงเนี่ยอาจารย์พอสบอกจัดชุดใหญ่เต็มๆฮะ นี่อาจารย์หนึ่งพูดก่อนไตเติ้ลก่อนเข้ารายการนั้นเป็นภาษาโปรตุเกสนะฮะ